ละครชีวิตรักแค่เมียเก่าตอนที่สิบ ยิ่งนับวันกิ่งก็ยิ่งเห็นว่าคำคุณกับกระต่ายสนิทสนมกันมากขึ้น ไปไหนมาไหนด้วยกัน มีกระต่ายตามติดเป็นเงาตามตัว พี่คำจ๋าวันนี้เราไปหาตกหมึกกันไหม นะ กระต่ายอยากจะกินปลาหมึกมากเลยจ้ะย่างปลาหมึกหอมๆจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดคงจะอร่อยมากเลยนะจ๊ะพี่ เอาสิ แป้งเขาก็จะได้ไม่เขินเวลามาอยู่กับกิ่งด้วย นี่พี่ไม่หึงอะไรพี่กิ่งเลยเหรอจ๊ะ พี่กับพี่กิ่งอะเคยเป็นผัวเมียกันนะ ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรกับพี่กิ่งเลยเหรอ ที่เห็นมีผู้ชายมาหาเขาถึงบ้านทุกวันทุกวันน่ะ หึงไม่ได้หรอก พี่ไม่มีสิทธิ์หึงกิ่ง เพราะว่ากิ่งเขาไม่ได้รักพี่แล้ว พี่กับเขาเลิกกันไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นี่พี่ยังรักพี่กิ่งอยู่ไหมเนี่ย ทำไมหน้าตาเศร้าๆ รักสิ พี่รักกิ่งมาก เมื่อห้าปีก่อนเคยรักยังไง ตอนนี้ก็รักอย่างนั้น และยิ่งมีลูกด้วยกัน ก็ยิ่งรักเขามากขึ้น พี่กิ่งเนี่ยตาต่ำเนาะ พี่คำก็ดีแสนดี มีงานดีๆในกรุงเทพก็ยังไม่ทำ มาอยู่กับเขา เลี้ยงลูกช่วยเขาขนาดนี้ก็ยังไม่ใจอ่อนอีก ทั้งคู่ออกไปหาปลาด้วยกัน กิ่งรู้สึกไม่พอใจแต่ต้องสะกดมันเอาไว้ไม่แสดงออก พอดีกับที่จี๊ดโทรมาหาเขาพอดี ฮัลโหล เป็นอะไรยะ น้ำเสียงไม่ค่อยจะดี เสียงเหมือนคนอกหักเลยนะแกน่ะ ก็ไอ้ผัวเก่าตัวดีของฉันนะสิ ตอนนี้พาสาวออกไปตกหมึก ก็ยายเด็กเก็บตก ที่ผัวฉันเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านนี่ไง พี่คำคะ พี่คำขา ตอนนี้ออกไปหาปลาหมึกด้วยกันแล้ว ว้ายตายแล้วไม่ได้นะแก แกจะยอมให้เด็กเมื่อวันซืนมาแย่งผัวแกไปไม่ได้นะนางกิ่ง เจ้าตัวเขาออกจะระริกระรี เต็มใจออกไปสักขนาดนั้น ฉันจะเอาอะไรไปห้ามได้ล่ะ เฮ้ย แกนางกิ่งแกจะยอมแพ้แบบนี้ง่ายๆไม่ได้นะ มันไม่ใช่นิสัยของแกเลย นั่นน่ะผัวแกนะ ท่องไว้ว่าผัวเราผัวเรา จะให้ใครเอาไปไม่ได้ เอางี้ ฉันจะไปหาแกตอนนี้เลยละกัน ฮะ แกจะมาหาฉันเหรอ เออสิ ฉันจะไปดูหนังหน้านางเด็กนั่น ว่าสวยมากแค่ไหน ถึงทำให้คำคุณเปลี่ยนใจจากแกไปได้ สวยกว่าฉัน แล้วก็สวยกว่าแกด้วย ฮะ สวยกว่าเราอีกเหรอเนี่ย งั้นฉันจะไปดูให้เห็นกับตาเดี๋ยวนี้แหละ แล้วจี๊ดก็นั่งเครื่องบินมาข้ามเรือมาที่เกาะ มาเจอกิ่ง กิ่งดีใจมาก จี๊ด ฉันดีใจจังที่แกมาหา ที่ฉันมาวันเนี้ยนอกจากจะมาเยี่ยมแกแล้วฉันก็อยากจะมาจัดงานวันเกิดที่นี่ด้วย แกเกิดเดือนหน้าไม่ใช่หรอ แหม จัดล่วงหน้าจะเป็นอะไรไปล่ะวันเกิดจริงๆฉันก็ต้องอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ฉันสิ ฉันก็จะจัดล่วงหน้าที่นี่จะได้เจอกับแกด้วยไงไปไปเปลี่ยนชุดฉันเอาชุดมาให้แกด้วย แล้วงานล่ะ ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย ไม่ต้องห่วงฉันจัดการเองฉันพาลูกน้องมาเยอะแยะบอกแล้วไงว่าเนี่ยจะเป็นงานใหญ่งานบิ๊กเพราะว่าฉันอยากจัดงานวันเกิดให้ตัวเองดูดีที่สุด เออเออเออเดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนชุด แล้วกิ่งก็เอาชุดไปเปลี่ยนหญิงสาวอยู่ในชุดสีขาวสวยฟูฟองและเพิ่งสังเกตว่าจี๊ดกับชบาก็เปลี่ยนชุดเป็นสีขาวด้วย แกเอาชุดอะไรมาให้ฉันเนี่ยนางจี๊ดยังกับชุดเจ้าสาวแน่ ก็ธีมสีขาวไงล่ะแก แกไม่เห็นเหรอว่าฉันกับพี่ชบาก็ใส่ชุดขาว โอ้โอ้โหนี่แกจัดงานเสร็จแล้วเหรอเนี่ย ลูกน้องฉันเยอะแยะเสกแป๊บเดียวก็กลายเป็นงานแล้วล่ะอุ๊ยเสียงผัวแกมาแล้ว พี่สองคนทำอะไรกันล่ะคะอุ๊ยนี่ใครคะเนี่ยสวยจัง พี่ชื่อจี๊ดจ้ะเป็นเพื่อน ของกิ่งจะมาจัดงานวันเกิดที่นี่ หูยพี่กิ่งแต่งตัวสวยจัง พี่จี๊ดไม่มีชุดสวยๆมาฝากกระต่ายบ้างล่ะคะกระต่ายอยากจะแต่งตัวสวยๆเหมือนพี่กิ่งอะค่ะ มีสิทำไมจะไม่มีชุดสวยๆของเธอพี่ก็เตรียมมาให้แหละเตรียมมาให้ทุกคนเลย ขอบคุณนะคะเดี๋ยวกระต่ายเข้าไปแต่งออกมาแป๊บเดียวเดี๋ยวกระต่ายมาหานะคะ กระต่ายหายไปไม่นานก็กลับออกมาแม้จะแต่งหน้าบางๆก็ดูสวยใสสมวัย กิ่งมองหน้าอกหน้าใจเต็มเม็ดเต็มหน่วยของกระต่ายแล้วก็อดถามไม่ได้ กระต่าย อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะนมเนี่ยทำมาหรือเปล่า โอ๊ยพี่กิ่งแล้วก็สาวชาวเกาะยากจน แทบจะไม่ได้เข้าเมืองเลยอย่างกระต่ายจะเอาปัญญาที่ไหนไปทำหน้าอกหน้าใจล่ะคะทำหน้าอกทีนึงก็หมดเป็นแสน ไม่เอาหรอกค่ะ จ้ะ ไม่ทำก็ไม่ทำไปเถอะเดี๋ยวพี่ขอคุยกับพี่จี๊ดแป๊บหนึ่ง ได้ค่ะเดี๋ยวกระต่ายไปหาพี่คำก่อนนะ ไงแกสวยไหมนี่แหละแม่กระต่ายหลงของฉันล่ะ สวย แถมยังอ้ออีกต่างหาก นั่นสิสวยจนฉันกลัว สวยจนฉันสงสัยว่าอาจจะไม่ใช่สาวชาวเกาะธรรมดาดูสิผิวขาวละเอียด หน้าอกหน้าใจก็สวยโดดเด้งยังกระทำมา ก็เด็กมันบอกว่าไม่ได้ทำเป็นสาวชาวเกาะแบบนั้นจะเอาเงินมาจากไหนละแกนี่แกรออยู่ตรงนี้กันนะฉันไปบอกคำให้แต่งตัวก่อน ไม่นานคำคุณเองก็อยู่ในชุดสูทหรูดูดีกระต่ายวิ่งมาหา โหยพี่คำวันนี้หล่อมากเลยยังกับพระเอกละครน่ะ กระต่ายเองก็สวย สวยมาก น่ารักสมวัยจ้ะ ใส่ชุดขาวแบบเนี้ย เหมือนเราสองคนอยู่ในงานแต่งงานเลยนะคะ เหรอ จริงด้วยนะ ทุกคนใส่สีขาวกันหมดเลย แต่พี่คงแต่งงานกับใครไม่ได้แล้วล่ะ เพราะหัวใจของพี่อ่ะเป็นของกิ่งคนเดียว แต่กระต่ายอยากได้พี่เป็นผัว นานแค่ไหนกระต่ายก็จะรอ กระต่าย กระต่ายพูดจริงนะจ๊ะ นานแค่ไหนกระต่ายก็จะรอ กระต่ายรอได้จ้ะ อายุกระต่ายแค่สิบแปดสิบเก้าเอง กระต่ายรอได้ แต่พี่คำเขาเป็นผัวพี่จ้ะ น้องกระต่าย คงไม่เหมาะที่หนูจะรอละมั้งจ๊ะ เสียเวลาเปล่า โอ๊ย พี่กิ่ง ผัวเก่าค่ะ ผัวเก่า ผัวเก่าอะไร เราก็ยังอยู่ด้วยกัน เลี้ยงลูกอยู่ด้วยกัน จะเรียกว่าผัวเก่าได้ยังไง อะไรกันพี่กิ่ง เมื่อก่อนไม่เห็นจะสนใจพี่คำเลย ไล่เขาเช้าไล่เขาเย็น พอกระต่ายบอกว่าอยากได้พี่คำเป็นผัว พี่กิ่งอ่ะ ก็มาหึงมาหวงมาห่วงก้างขึ้นมาทันทีเลยนะคะ งั้นถามเขาดูสิว่าเขาจะเลือกใคร คำคุณ ระหว่างฉันกับน้องกระต่ายเนี่ย นายจะเลือกใคร เฮ้ย ถ้าถามฉัน ฉันก็เลือกเธอสิกิ่ง พี่คำ ทำไมพูดแบบนี้เนี่ย ไงล่ะจ๊ะ คิดจะแย่งผัวพี่ยากหน่อยนะจ๊ะ น้องกระต่าย กิ่งรู้สึกสะใจที่เห็นกระต่ายโกรธจนวิ่งหนีออกไป พูดจริงเหรอกิ่ง พูดเรื่องอะไร ที่เธอบอกว่าเราสองคนจะกลับมาเป็นผัวเมียกันน่ะ จะแต่งไหมล่ะ เอาแต่งแต่งสิจ๊ะ แต่งงานกันนะ ฉันยังรักเธอเสมอนะกิ่ง เออ แต่งก็แต่ง เย่ หลังจากที่กิ่งตอบตกลงก็มีเสียงดังมาจากมุมหนึ่ง หญิงสาวตกใจมากที่เห็นทุกคนอยู่ในชุดขาวกันครบทุกคน ไม่เว้นแม้แต่ไตรหลานชายของคำคุณก็มาด้วย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นตอนอวสานค่ะ